เชื่อสิเป๊ะ คงเป็นอีกหนึ่งวลีที่ติดหูใครหลาย ๆ คน จากชื่อเสียงความแม่นยำในการพยากรณ์ดวงชะตา ของพระเอกศรรักนาคพินิจ
จงใช้ชีวิตได้พอเพียงหาเสบียงให้เพียงพอหมดลมหายใจยังเหลือเสบียงไว้สืบต่อให้บุตรหลาน สวัสดีครับผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะวันนี้มาพยากรณ์ดวงชะตากันท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับ18 กันยาถึง 24 กันยาดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรใบแรกนะครับ8ดาบใบที่2นะครับ ควีนดาบนะครับใบที่3นะครับ8เหรียญนะครับใบที่3 9เหรียญนะครับใบที่4 2ไม้เท้านะครับในสัปดาห์นี้นะครับดวงชะตาท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับไม่ค่อยดีเลยนะครับ ก็ผมแนะนำนะครับอาจจะโดนลมเพลลมพัดที่ไหนมาบ้างนะครับในเรื่องการงานการเงินนะครับมีข้อต่อรองนะครับ มีปัญหานะครับถูกมัดมือชกได้ในสัปดาห์นี้ให้ระมัดระวังนะครับแต่จะมีผู้หญิงที่เป็นแม่ไม้นะครับช่วยคุณได้นะครับผู้หญิงที่เป็นแม่ไม้ช่วยคุณได้นะครับในสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันศุกร์นะครับการงานจะมีเกณฑ์งานใหม่ๆเข้ามานะครับใครที่ทำสื่อโซเชียลปังนะครับโชคลาภ the double อยู่ที่คนที่ท่านรักนะครับเลขวันเกิดนะครับ ของคนที่ท่านรักนะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับการงานมีปัญหานะครับให้ระมัดระวังในการเซ็นเอกสารต่างๆนะครับสุขภาพให้ระมัดระวังนะครับหน้ามืดเป็นลมได้ง่ายนะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับแล้วก็พยายามรักษาคำพูดได้ดีนะครับพยายามบริหารคำพูดนะครับเวลาที่จะพูดอะไรระวังให้ดีนะครับจะ คำพูดเป็นนายเราได้นะครับจะถูกมัดมือชกจากคำพูดเรานะครับหลายๆเรื่องการงานโดดเด่นนะครับการงานโดดเด่นนะครับนะ ถ้ามีปัญหาอะไรคนที่เกิดวันศุกร์ให้ติดต่อขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่เป็นแม่ไม้ จะช่วยท่านได้ครับทั้งหมดทั้งมวลคือการพยากรณ์จากผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะ